รีวิวถ้ำพญานาคครับจังหวัดนครนายก วิวสวยมากเลยข้างในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เหมือนถ้ำพญานาคจริงๆเลยนะในวรรณคดีอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว้าวนี่ครับ นี่สวยมาก สวยจริง
สวยมาก
นี่ อันนี้เราอยู่วัดอะไรดาว
วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกลองมาเที่ยวดูนะรับรองฟินเวอร์แน่นอน
เดี๋ยวไปดูด้านในกันมีพระใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ เราสามารถมาไหว้พระทำบุญได้นะครับนี่ เป็นพระใหญ่เลยนี่ครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ นี่เข้ามาด้านในเราก็จะเหมือนอยู่ในถ้ำพญานาคจริงๆเลย สวยมากครับนี่ตรงเราดูตรงนี้ นี่ครับ เขาประดับไฟแบบโอ้โหแสงสีสวยงามมาก
เหมือนอยู่ในถ้ำพญานาคเลย
ใช่ครับใช่ สวยมากสวยมาก วัดมณีวงศ์นะครับจังหวัดนครนายกนี่เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยตรงนี้เขาเรียกถ้ำประตูอะไรนะ ประตูชัยบาดาลนี่ครับ เหมือนอยู่หลุดเข้ามาในเมืองบาดาลเนาะ
ใช่ สวยมาก
นี่ ลองมาเที่ยวกันนะครับนี่ครับสวยจริงโอเคอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริง by ทิปไทยแลนด์รีวิวที่สวย
ทุกวัน